อ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับไปขึ้นไปเหยียบจุด quest ข้างบนเลย
Non si passa.
ห้ามใครผ่าน ได้ยินไหม
Do you hear me? Until you've all submitted and given yourself over to the prophet,
จนกว่าพวกเจ้าจะ ยอมรับผู้ พยากรณ์ ไม่งั้นสวนาโร
Savonarola,
ล่าจะปิดสะพาน
this bridge will remain closed to you.
นี้ ไปฆ่าคนที่ปิดสะพานนี้เลยครับ ภารกิจไม่ซับซ้อนอีกแล้วโอเค
I hear you moaning and complaining.
โอ้โห เต็มหลังคา
You say you have things to do, places to go, obligations to fulfill.
ผมรู้แล้ว เราไม่เป็นต้องบวกหลังคาก็ได้ดีครับ
You have but one obligation.
เราแค่ต้องขึ้นไปใช่ไหมขึ้นไปฆ่ามันนะครับมา ผมจะลงไปข้างล่างเลยครับ
Why fight us?
แล้วจะทำอย่างนี้นะฮะ เฮ้ยโอ้โห เลือกผิดโอเคเขินเลย
Your precious mates have abandoned you,
แล้วเราก็จะทำแบบนี้ครับวิ่งเข้าไปเสร็จ ปุ๊บ
fled into the waste.
ปึ๊บเข้าไปแล้วผ่านปึ๊บ ตรงๆเลยนะ ทางไหนได้บ้างเนี่ย เดี๋ยวสิทางขวาไม่เห็น ได้ไหม ได้อยู่ไอ้ ไม่ถึงถึงแล้ว นี่ไงเป้าหมายข้างหน้าครับ มาแล้วมาแล้ว เตรียมพร้อม เลือกเสียบ จบครับ เป็นไงเร็วไหมยอด
You were a noble's close.
แกเป็นถึงขุนนาง
How is it Savonarola charmed you?
ทำไมปล่อยให้ส วนาโรล่าชักจูง
Wealth and power
ความมั่งคั่งและ อำนาจยังไม่เพียงพอ
do not ensure contentment.
ข้าต้องการอีก
I wanted even more. And now instead,
และตอนนี้
you have nothing.
เจ้าจะไม่เหลืออะไรเลย
Questo non è che un atto dovuto.
นี่คือสิ่งที่จำเป็นต้องทำ จงไปสู่สุคติ
Requiescat in pace.
ไอ้พวกไม่พอใจในอำนาจ โอเคซ้ายนี่เลยนะครับออกได้อยู่ใช่ไหม แอป แน่ลูกธนูยิงมาเต็มเลย <laughs> อย่าครับ ไปแล้วจ้ะ แล้วก็ซ้ายเลยนะครับปึ๊บ วงกลมเหลืองยังไม่ขึ้น โอเคทางนี้ เกือบตก ได้ไหม โอ้โหจะนั่งด้วยซะหน่อยลุกยืนกันหมดโอ้ยามมีตรงนี้ เดี๋ยว <laughs> อย่าดักพี่อย่าดัก ไงที นี่เลยกันครับ มันไส้ ขอสักทาง นี่แล้วกันปึ๊บนะเนียนๆตรงนี้เลยครับเพื่อความรวดเร็ว ยอมเปลืองระเบิดควันไปอีกลูกหนึ่งเลยครับ อ่ะทีนี้ก็รอเวลารอดแน่นอน ชัวร์ 1,000,000% ใช่ไหมพี่ <laughs> ถามพี่อยู่ทางซ้ายนี่ดู จบเรียบร้อยครับ ช่วงนี้จะบอกว่ากำลังใจดีมากเลยฮะ มีคนโดเนทเข้ามานะโหน้ำตาจะไหล คือก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีแฟนคลับที่น่ารักหลายคนนะให้กำลังใจมาทั้งแบบคอมเมนต์ใช่ไหมแล้วก็ในแฟนเพจนะบอกว่าสู้ๆนะครับ โอเคเสร็จแล้วนะฮะ โอ้ตอนนี้แบบกำลังใจล้นเหลือ อ่ะเดี๋ยวลาลุยต่อครับ ใกล้จะหมดแล้วล่ะเหลืออีก2คนสุดท้าย 7/9 แล้วนะฮะเหลืออีก2ทางไหนดี คือแผนที่เนี่ยผมไม่เปิดแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรานัวอยู่ในเขตในแล้วนะฮะ มันน่าจะวิ่งง่าย โอ้โหเผาเลยไม่รู้เต็มเลยนะครับ เอ๊นี่มันแถวคฤหาสน์แรกเลยนี่ เดี๋ยวนะจุด quest อยู่ไหนวะเหมือนจะอยู่ข้างบนใช่ไหม ลองดูนะครับ โอเคอย่าเพิ่งเห็นใจเย็นพี่ผมจะไปแล้ว ได้ไหมเนี่ยอึ๊บได้อยู่สวยงามครับมา ต่อเลย อีกนิดเดียว ฮึบ เสียดายนะทางขวานี่ไม่ใช่จุดเปิดแผนที่นะครับไม่งั้นนี่เปิดแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวสิอุตส่าห์มาถึงแล้วนั่นไงไม่ได้จริงด้วย ยังไงเนี่ย คือตัวเขาไม่ได้ตามนะแต่เขาเห็นเฉยๆนะครับ โอเคหลุดแล้วอ่ะเรียบร้อยครับ
Reject the base and material.
ปฏิเสธพื้น ฐานและข้อเท็จจริง
Seek salvation in the flame.
จงแสวงหาการ ไถ่บาปในเปลวไฟ คนนี้เขาเป็นใครวะ อ๋อไปค่ายศิลปินจอมปลอมคนนี้ครับ คือลูกน้องของไอโซโนโรลานี่มันมีทุกแขนงเลยหรือไง แถวบ้านฮอกแก่งโฮนะฮะมีกู้อย่างเลยครับ ต้องมาปีนตรงนั้นได้ครับ เขาชี้บอกแล้วเมื่อกี้แตกสองเลยนะทีเดียวครับ รู้เรื่องข้างหลังตัวนึงยังไงเนี่ย พี่ก็เล่นตีซะดังอึกเลยอะไม่ได้เกรงใจเลย โอเคครับ ดีนะเนี่ยภารกิจนี้แบบถูกเห็นตัวได้นะไม่งั้นเมื่อกี้เฟลไปแล้ว เดี๋ยวผมไปตามทางก่อนนะครับคือยังไม่รู้นะว่า ไปถึงตรงไหนนะ อ๋อข้างหน้าตรงนั้นดูแล้วครับ เราอาจจะต้องมาดักรอตรงนี้นะฮะเหมือนตอนที่ฆ่าไอหมอคนแรกนะครับ โอเค แล้วข้างล่างอะไรเต็มเลยเนี่ยยา อุตส่าห์มาถึงจุดแล้ว นี่ก็รอมันมาครับ
Gaze upon my creations and see something of the Lord within.
จะได้ไหมเนี่ยลูกน้องมาเต็มเลยข้างล่างเกิดแทงผิดมานี่งานหยาบนะครับ
And so I thought myself an
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
speaker.
อ้าวสว่างแบบนี้เสร็จครับ ได้แน่นอน
What have I done?
ข้าทำอะไรลงไป
What have I done?
ข้าทำอะไรลงไป
Your actions were not your own.
สิ่งที่เจ้าทำไม่ใช่ตัวเจ้า
But they were.
มันใช่
My own self-doubt let him hold me as he did.
นี่ข้าปล่อยให้เขา ครอบงำข้าได้ยัง ไง
I am
ข้าขอโทษ
sorry. As am I.
ข้าเหมือนกัน
Non è una scelta.
นี่ไม่ใช่ทางเลือกที่ข้าปรารถนา จงไปสู่สุคติ
Compio a cuor leggero. Requiescat in pace.
อ่ะทางหนีครับไม่ยากเลยฮะ นี่เลย เยอะนักใช่ไหมฮะลมแก๊สให้หมดไม่ใช่ลมแก๊สเลยลมควัน เสร็จแล้วปุ๊บ ตรงยาวเลยครับ เฮ้ยข้างหน้า กั้นใจแป๊บ โอเค โอ้อ๋อนี่ครับบันไดเจอแล้วเมื่อกี้ลังเลครับว่าจะขึ้นซ้ายดีไหมแต่ไม่ขึ้นดีกว่านะครับ ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ <laughs> ว่าจะแอบแถวนักบวช โอเค ไปตามทางที่คิดไว้ตั้งแต่แรกก็ดีแล้วนะฮะมาลุยเลย มากันเต็มเลยทีนี้ตรงนี้ได้ไหมลองดูฮึบ สวยครับ หลบหลังตรงนี้ปั๊บ ถ้าไม่ได้จะปีนแล้วนะฮะ <laughs> มาเต็มไปดีกว่าครับ ขึ้นบนนะฮะชัวร์สุด อ๋อหลุดแล้ว เปาลากับโวเปพาคนไปบวกอีกแล้วนะฮะ ส่วนเราเหรอรอครับรอโหลดแป๊บ ตัวละครตกลงมาอีกแล้ว <laughs> โอเคเสร็จแล้วนะครับมาคนสุดท้ายอยู่ไหนเอ่ย อ๋ออยู่ข้างในนะครับ โอเค ไปได้เวลาลุยครับ งั้นเดี๋ยวผมขอพูดถึงกรุงวาติกันนิดนึงแล้วกันนะฮะก่อนที่จะไม่ได้เล่าเพราะว่าตอนนี้เนื้อเรื่องกำลังเข้มข้นใช่ไหม คือกรุงวาติกันนะครับแต่เดิมมันเป็นรัฐรัฐหนึ่ง เสียบ ซึ่งมีพื้นที่อยู่แค่250ไร่นะครับถูกปกครองโดยโป๊ปนะฮะก็คือประมุขนิกายโรมันคาทอลิกนั่นเองนะครับเรื่องราวที่แบบตลกมันมีอยู่อย่างนี้ฮะก่อนที่กรุงวาติกันเนี่ยจะเป็นรัฐรัฐหนึ่งแบบที่ถูกยอมรับหรือว่าเป็นประเทศที่ถูกยอมรับนะครับคือเรื่องราวมันเกิดขึ้นเมื่อปี 1860 นะครับตอนนั้นกษัตริย์อิตาลีเนี่ยเห็นแล้วแบบมันขัดหูขัดตาเว้ยพื้นที่ก็มีอยู่กระจิตนึงนะฮะดันมาตั้งอยู่กลางประเทศอีกก็เลยจะไปยึดๆนะให้มันจบๆไปนะครับ โป๊ปแกก็เลยหนีเข้ากำแพงนะครับพอเข้าไปได้เสร็จก็โวยวาย ว่าผู้นำอิตาลีเนี่ยดูหมิ่นผู้นำศาสนานะครับแล้วกษัตริย์อิตาลีก็ไม่กล้ายกทัพเข้าไปนะก็ล้อมอยู่อย่างนั้นแหละครับล้อมอยู่เป็นระยะเวลาถึง60ปีนะครับทีนี้พออิตาลีเนี่ยมาถึงยุคของมุสโสลินีนะครับก็คือในปี 1929 เนี่ยมุสโสลินีเลยไปเสนอ ข้อเจรจากับทางกรุงวาติกันเนี่ย3ข้อนะครับ1คือรัฐบาลอิตาลีจะยอมยกดินแดนนี้ให้กับกรุงวาติกันนะครับข้อ2คือประมุขกรุงวาติกันหรือว่าโป๊ปเนี่ยต้องเป็นกลางทางการเมืองแล้วก็สงครามนะครับข้อสุดท้ายคือต้องยอมรับอิตาลีเป็นประเทศสักทีนะฮะ พอเขา ยอมรับ3ข้อนี้นะครับกรุงวาติกันก็เลยกลายเป็นประเทศหรือว่ารัฐรัฐหนึ่งแบบสมบูรณ์นั่นเองนะครับ
People of Firenze, come, gather round. Listen well to what I say.
ผู้คนแห่ง ฟิเรนเซ่มาล้อมวงเข้ามาฟังสิ่งที่ข้าจะบอกตอนจบใกล้เข้ามาแล้ว
The end approaches. Now is the time to repent,
ถึงเวลากลับใจเพื่อขอรับการให้อภัยจากพระเจ้า
to beg God's forgiveness.
โอเคไปหยุดการเทศนามั่วๆของนักบวชครับ
Don't you see?
เดี๋ยวนะ
Are all around us.
โอเค
Unrest,
ถ้าไม่อยากให้แตกตื่นนะฮะเราต้องอาศัยกองฟางไปแล้วนะครับ
Harbingers of darkness.
น่าจะได้นะ
We must stand firm in our devotion.
ลองดูครับ ปึ๊บเนียนไปกับคนเสร็จแล้วขยับเข้าตรงนี้เดี๋ยวอย่าเพิ่งขวาง ขอ ฮึบ ทันไหมเนี่ย ไม่ทันแล้วครับ ผมต้องออกแล้ว ไอ้บ้าไอ้นักบวชวิ่งหนีนี่ไง โดดลงไปเสร็จผู้คนแตกตื่นอย่างนี้ก็ดีครับเสียบเสร็จวิ่งหนีอย่า พึ่ง แทงเสร็จหนีเลย มา ตาย โอ้เกือบแล้วภารกิจเกือบเฟล
Your mind.
ความคิดเจ้า
Sense it is your own.
ข้ารู้สึกมันยังเป็นของเจ้า
Not all of us require deception
ไม่ใช่ทุกคนที่จะโดนครอบงำเพื่อให้ เชื่อ
to be convinced.
ข้าพร้อมจะเชื่อ
I already
ทุกอย่างที่ข้าพูดคือเรื่องจริง
All I said is true.
Nothing is true.
ไม่มีสิ่งใดจริงแท้
Non è un compito facile il mio.
ที่ข้าทำตอนนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย จงไปสู่สุคติ
Requiescat in pace.
อ๋อก็คือไอ้นักบวชคนนี้เนี่ยไม่ได้โดนผลของแอปเปิลนะฮะแต่ว่าเรื่องที่จะคล้อยตามโซวนาโรล่าแทนบ้าเอ้ย ไปแล้วจ้าแต่เราจะไม่เชื่อทหารพวกนี้ทั้งนั้นใช่ไหม ลงมาเลยครับปึ๊บ น่าจะรอดสบายละงานนี้ต่อนี้เลยครับ หลุดแน่นอน 1,000,000% เรียบร้อย โคตรดีงาม นี่ไงจุดสุดท้ายนะครับวาโปกับเปาลาพาคนไปเรียบร้อยนะฮะ ทีนี้ก็ต้องมาดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ คือตอนนี้ลูกน้องมันตายหมดแล้ว <laughs> เหลือแต่ลูกพี่มาละ quest ขึ้นมาแล้วครับทีนี้แหละได้เวลาไปสาสางคดี อ๋ออยู่ไม่ไกลเท่าไหร่ด้วยเสร็จครับ ดีนะเนี่ยเราอ้อมบนมาก่อนนะฮะ เห็นนะผมรู้สึกมันมีลางสังหรณ์นะว่าเดี๋ยว quest มันต้องวนกลับมาที่นี่นะครับ เลยไปเก็บของมาก่อน เกือบตาย จะไหวไหมเนี่ย อ๋อจุด quest อยู่นี่นะครับซื้อยาไม่ทันละอ่ะ ลุยครับมีตามไหนลุยแค่นั้น จัดไป
You've done well, Ezio.
เจ้าทำได้ดีมากเอซิ โอเกิดอะไรขึ้น
What happens now?
ดูนั่น
Silence!
เงียบ
I demand silence!
ข้าบอกให้เงียบ
Why are you here?
ทำไมพวกเจ้ามาอยู่นี่ ทำไมต่อต้านข้า
Why do you disturb me? You should be cleansing your home,
พวกเจ้าควรกลับไปทำความสะอาดบ้าน
cleansing yourself.
ทำความสะอาดตัวเอง
There are bonfires to feed,
มีกองไฟ ให้สุมแล้ว ผู้อธิษฐานได้กล่าวไว้
prayers to be said,
พิธีกรรมที่ต้องทำเจ้าต้องทำตามที่ข้าสั่ง
penance to be done. You will do as I command.
เจ้า ต้องยอมไอ้นี่ไงเกือบไม่ทัน
You will No!
เรียบร้อยครับไปหาแอปเปิลเอซิโอมาหล่นอยู่แถวนั้น ยังไม่ทันขยับเลยไอ้บ้าเอ้ยมีคนเอาไปแล้ว เอาอีกแล้วภารกิจทวงคืนแอปเปิลจัดไป ทำไมมันไม่เคยง่ายในชีวิตนี้แล้วแกจะวิ่งไปไหนเนี่ย โอ้โหแล้วมันให้ทหารตัววิ่งเร็วมาด้วย ยังไงนี่แน่ นี่ขนาดใช้ทักษะขั้นสูงยังไม่ทันเลยนะครับ ไม่เป็นไร ความไวเป็นเรื่องของปีศาจครับ แล้วปีศาจคือผมนี่แหละมา นี่นะ อ้าว เสร็จครับแบบนี้ อีกนิดเดียว มานี่เลย แทงไม่ทัน เที่ยวนี้แหละ ตาย ชอบทำให้ยุ่งยากไอ้พวกนี้ โอ้มีตามอีก เกือบลืม หนีก่อนครับ เจ็บอีกแล้ว เนียนได้ไหมได้อยู่ครับโอเคเดี๋ยวรอ โอ้เหนื่อยจริงๆ แล้วไอ้ซาโวนาโรลามันไปไหนแล้วมันโดนประชาชนอุ้มไปไหนไม่รู้อะตอนนี้เนี่ย อ่ะไปจุดต่อไปเลยนะครับ แต่อย่างน้อยตอนนี้เนี่ยเราทวงคืนแอปเปิลมาแล้วนะครับ ว่าแต่ว่า จะเอาแอปเปิลเนี่ยไปเก็บไว้ไหนนะครับ คือคราวที่แล้วจะไปป้อมโฟลีใช่ไหมป้อมโดนบุกซะไม่มีชิ้นดีเลยนะครับ มันจะมีที่ไหนปลอดภัยเนี่ย คือถ้า SEO จะเก็บไว้กับตัวเนี่ยตัวเองก็จะตกเป็นเป้าอยู่ตลอดเวลาหรือเปล่านะครับเดี๋ยวก็ต้องลองมาดูนะ ว่าจะไปหมกไว้ไหนดีนะครับอุ้ยโทษครับ อ๋อต้องข้ามสะพานไป แต่ถ้าเป็นผมนะ ผมว่าเราเอาไปไว้ที่วิลล่าของเราดีกว่านะครับแล้วให้ลุงเราเนี่ยดูแลนะแล้วก็แบบจัดตั้งกองทัพ assassin เนี่ยคอยเฝ้าไว้ตรงนั้นเลยนะครับ โอเค ตรงยาวคือผมจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยวิลล่าของเรานะฮะอัปเกรดเต็มหมดแล้วด้วยนะ ฉะนั้นแบบ รายได้มันจะมั่นคงแน่นอนนะฮะมีตังจ้างกองทัพแน่นอน อันนี้ผมคิดเอาเอง อยู่ไกลไม่เอ่ย โอ้โหนี่วิ่งเข้ามาในเขตชั้นในของฟิเรนเซ่แล้วนะครับ อย่าบอกนะว่าไอ้แถวโบสถ์ซันตามาเรีย <laughs> โอเคแล้วซ้ายก็ถึงแล้วครับ อ๋ออยู่ตรงนี้ได้ครับ พระเจ้าเป็นพยานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้ อันที่พวกเจ้าทำกับผู้เผยวจนะของพระองค์ด้วยวิธีนี้ไอ้พวกมีศาสนานอกรีตพวกเจ้าจะโดนเผา ได้ยินข้าไหมพวกเจ้าจะโดนเผา โอ้พระผู้เป็นเจ้าโปรดเมตตาปลดปล่อยข้าจากปีศาจที่รายล้อมข้าด้วยบาปข้าขอร้องไห้ให้ท่านต่อการไถ่บาป อ๋อให้ไปฆ่าก่อนที่มันจะถูกเผาตายนะครับ ไม่มีใครสมควรตายแบบทุกข์ทรมานเช่นนี้ ได้ครับ จัดไปแสดงความเมตตา เสียบ มันคือเจ้า
I knew
ข้ารู้ว่าวันนี้ต้องมาถึง ได้โปรด แสดงเมตตา
I have.
ได้
Ma ora,
ไปเถิด
che sia il tuo Dio a giudicarti.
ไปรับการพิพากษาจากพระเจ้าของเจ้า จงไปสู่สุคติ
Requiescat in pace. Silenzio!
เงียบก่อนเราประชาชน
Silenzio! 22 years ago,
22 ปีก่อน
I stood where I stand now and watched my loved ones die,
ข้ายืนอยู่ตรงนั้น และเฝ้าดูคนที่ข้ารักตายไป
betrayed by those I had called friends.
ถูกทรยศ โดยคนที่ข้าเรียกว่าเพื่อน การคิดล้างแค้นครอบงำจิตใจข้า
Vengeance clouded my mind. It would have consumed me,
มัน กัดกินข้า
were it not for the wisdom of a few strangers
ไม่ใช่ ปัญญาจากเหล่าคนแปลกหน้า
who taught me
ที่สอนข้า
to look past my instincts.
ให้มองลึกผ่านสัญชาตญาณตัวเอง
They never preached answers,
พวกเขาไม่เคยเทศนาคำตอบ
but guided me to learn for myself.
แต่ ชี้แนะให้ข้ารู้จักตัวเอง
We don't need anyone to tell us what to do.
เราไม่ ต้องการให้ใครมาบอกให้เราทำอะไร
Not Savonarola,
ไม่ใช่ซาวนาโรล่า
not the Medici.
ไม่ใช่เมดิชี
We are free to follow our own path.
เราทุกคน มีอิสระที่จะเดินตามทางตัวเอง
There are those who will take that freedom from us.
จะไม่มีใคร พรากอิสระไปจากเราได้
Too many of you gladly give it.
และมีหลาย คนที่พร้อมจะหยิบยื่นให้
But it is our ability to choose
แต่มันคือ เราเองที่จะเลือก
whatever you think is true
อะไรก็ตามที่เจ้าคิดว่าจริง
that makes us human.
นั่นแหละทำให้เราเป็นมนุษย์
There is no book or teacher to give you the answers,
ไม่มีตำราห รืออาจารย์ใดๆจะให้คำตอบพวกเจ้าได้
to show you the path.
ว่าเส้นทางของพวกเจ้าคืออะไร
Choose your own way.
จงเลือกเส้นทางของตัวเองด้วยตัว เอง
Do not follow me
อย่าทำตามข้า
or anyone else.
หรือแม้กระทั่งผู้ใด โอ้โห สุดยอดมากเลยครับ ฟังแล้วโคตรฮึกเหิม ผมนี่แปลไปด้วยอยากจะลุกขึ้นยืนไปด้วยเลยนะฮะ นี่แหละครับวิถีความเป็นแอสซินฮะวิถีอิสระ สรุปนะฮะ สิ่งที่ SEO พูดเมื่อกี้นะครับ ที่จะสื่อสารจริงๆแล้วก็คือ เราก็คือเรานี่แหละครับ อย่าให้ใครนะฮะมาบอกว่าเราเนี่ยต้องเป็นใครนะครับ แต่ผมจะบอกว่าสิ่งที่ SEO พูดนะครับ มันแค่ครึ่งหนึ่งของปรัชญาความเป็นแอซซิน ปรัชญาความเป็นแอซซินนะ ถ้าเกิดใครจำได้ มันจะบอกเอาไว้ว่า nothing is true everything is permitted ใช่ไหมครับ ไม่มีสิ่งใดจริงแท้ทุกสิ่งล้วนยอมรับได้ คือสิ่งที่ SEO พูดเมื่อกี้มันคือครึ่งแรก SEO บอกตั้งใจจะบอกว่าเราเนี่ยเป็นเราใช่ไหมอย่าให้ใครเนี่ยมาบอกว่าเราต้องเป็นใคร เพราะว่าในโลกนี้มันไม่มีอะไรจริงแท้เลย อย่าไปยึดติดตัวอย่างอะไรก็ตามที่เราเห็นว่ามันดีมันงาม หรือจะเป็นแบบใคร เพราะว่ามันไม่มีอะไรจริงแท้เลย ฉะนั้นเราเนี่ยควรจะเป็นตัวเราเนี่ยดีที่สุดนะครับ แต่ว่าอีกครึ่งนึงเนี่ย SEO ไม่ได้พูดก็คือทุกสิ่งล้วนยอมรับได้ ประโยคนี้หมายความว่าถ้าเราเนี่ยเป็นเราแล้วเราเนี่ยควรจะยอมรับในสิ่งที่ผู้อื่นเนี่ยเป็นด้วย เพราะถ้าเราไม่ยอมรับใช่ไหมฮะคิดว่าตัวเองเนี่ยถูกอยู่คนเดียว และคนอื่นเนี่ยผิดหมด เราก็คือเทมพลานะครับเพราะเทมพลาเนี่ยมันคิดว่าตัวเองถูก แล้วคนอื่นเนี่ยผิดหมด ฉะนั้นเลยอยากจะให้คนอื่นเนี่ยมาทำตามวิถีอย่างเทมพลาใช่ไหมฮะแต่ถ้าเป็น assassin จริงๆเนี่ย นอกจากจะยอมรับในตัวเองแล้วเนี่ยต้องยอมรับผู้อื่นด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครจำได้นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเทมพลาหรือ assassin เนี่ยสองวิธีนี้นะครับต้องอยู่ในความสมดุล ใช่ไหมถ้าเกิดใครจำในเรื่องภาคโอดิซีได้ สิ่งที่คาซันด้าเคยบอกเอาไว้นะครับบอกว่า ทั้งสองสิ่งเนี่ยต้องสมดุลกันผมยกตัวอย่างง่ายๆ ถ้ามันไม่สมดุลจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าความเป็น assassin เนี่ยมีเยอะเกินไปบนโลกนี้ใช่ไหมมันก็จะเกิดภาค Rogue ใช่ไหมฮะเพราะภาค Rogue เนี่ยตัวเอกคือ assassin มาก่อนแล้วเป็นเทมพลาใช่ไหมแต่ถ้าเทมพลามีเยอะเกินไป มันก็คือตัวอย่างของ assassin หลายภาคนั่นเองนะครับก็คือแบบต้องการปลดปล่อยผู้คนให้เป็นอิสระ แต่ว่า2สิ่งบนโลกนี้ไม่ว่าจะเป็น assassin หรือเทมพลาเนี่ยต้องอยู่แบบสมดุลกันนะครับ อันใดหนึ่งไม่ควรจะมากเกินไปนั่นเอง โอเคได้เวลาลุยกันต่อนะครับ ตอนนี้ก็ต้องมาดูนะฮะว่าจะยังไงเพราะว่าเทมพลาเนี่ยเหลือแค่โบเจียคนเดียวแล้วนะครับ โอเค ทุกคนอยู่ที่ห้องสมุดหมดอ่ะได้เวลาลุยกันต่อครับ
It seems you have yet to translate all your Codex pages, Nipote.
ดูเหมือนเจ้ายังไม่ได้แปล Codex Page ของเจ้า หลานข้า
Go and see Leonardo and have him make sense of their contents.
ไปหาเลโอนาร์โด เพื่อให้เขา แปล
Only then can we begin.
แล้วเราค่อยมาเริ่มกัน อ๋อโอเคครับ <laughs> ก็คือตอนนี้เนี่ยเป็นขั้นตอนของ Codex Page แล้วนะครับ นี่ปะเนี่ยตัว L ว่าไงเพื่อนเลโอนาร์โดโอ้โหมาอยู่วิลล่าเราด้วย อัปเกรดเต็มแล้วด้วยนะครับเลโอนาร์โด
Leonardo. Ezio, so good to see you.
เอซิโอดีใจที่เจอเจ้า
How can I help?
มีอะไรข้าช่วยเหรอ
Ha ha!
อ่าฮ่า
You found another one!
เจ้า เจอแผ่นอื่น
How exciting!
น่าตื่นเต้นจริงๆ
Up.
ขึ้น
Then you just take the inverse.
จากนั้นกลับด้าน นี่ไง
There!
อ้าวแปลเรียบร้อยครับ16แผ่นด้วยความเร็ว <laughs> คือเราจะได้จากเนื้อเรื่อง14แผ่นใช่ไหมแล้วเราต้องไปวิ่งหาเองอีก16นะครับแต่ว่าผมเนี่ยหาครบแล้ว โอเคตอนนี้ครบ30ครับได้เวลาลุยกันต่อฮะ
Ezio!
เอซิโอ
It is time, Uncle.
ถึงเวลาแล้วท่านลุง
Let us finish what you and my father started all those years ago.
มาจบ สิ่งที่ท่านและพ่อข้าเริ่ม ไว้เมื่อหลายปีก่อนเถอะ
Indeed.
ใช่แล้ว ในที่สุด
Perhaps now we can finally make sense of this prophecy
เราก็จะได้ เข้าใจคำพยากรณ์พวกนี้สักที
and put a stop to whatever it is the Spaniard is plotting.
และ หยุดสิ่งที่คนสเปนกำลังวางแผนเอาไว้
We should start by locating the vault.
เราจะเริ่มกันที่หาตำแหน่งอุโมงค์
The Codex pages will lead us to it.
Codex Page จะชี้ทางเราแน่
Let's take a look.
มาเริ่มกันเลย มาแล้วครับก็คือแก้ปริศนา Codex Page นะครับเพื่อค้นหาตำแหน่งของ The Vault หรือว่าอุโมงค์นั่นเอง มาได้เวลาลุย เฮ้ยตรงนี้คืออะไร เอา codex plate มาแปะที่กำแพงก่อนได้ครับ โอ้เต็มเลย โอเคนี่ไงต่ออ๋อดูดเข้าไปเอง อ่ะสแกนเสร็จแล้ว อ๋อรู้แล้วครับเหมือนจิ๊กซอว์เลยนะ มาเริ่มกันที่ขอบก็ได้มั้ง ไม่ใช่กดผิด ไม่ได้จะอ่านแต่ละแผ่นเนี่ยต้องการจะหมุน ไล่ขอบเลยนะครับง่ายดีแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปม้วนตรงกลาง โอเคครับหมุนไปเรื่อยๆ ถูกต้องถูกต้อง โอเค ยาวไปครับ เรียบร้อย พูดถึงความเป็น assassin ในเรื่องจริงนี่คือ assassin โดนชาวมองโกฆ่าตายหมดใช่ไหมครับ ถ้าเกิดใครจำประวัติได้ใช่ไหม assassin กลุ่มสุดท้ายที่โดนมองโกฆ่านะครับ แต่พอดีในเกมนี้เขาแบบนะให้องค์กรนี้ยังอยู่นะฮะเราเลยยังได้เล่นอยู่นั่นเอง เอาไปเกี่ยวกับ part ที่แล้วแล้ว <laughs> part แล้วคุยเรื่องมองโกไปใช่ไหม ชาวมองโกย่อยนมได้นะฮะสามารถจัดการกับแลคโตสได้ ผมว่าน่าจะหมุนถูกนะ คือตอนนี้ดูจากทรงนะฮะมันน่าจะเป็นแผนที่โลกนะครับไอ้ก้อนซ้ายเนี่ยมันคือทวีปแอฟริกานะเอ้ยแอฟริกาอะไรอเมริกานะครับเหนือใต้ใช่ไหม นี่เป็นก้อนของเอเชียนะที่ผมหมุนอยู่ตอนนี้เนี่ยประเทศไทยหมุนเสร็จแล้วนะเมื่อกี้ อันนี้เหรอ มันถูกหรือยังวะ ค่อนข้างงงนะน่าจะถูกแล้วมั้ง มาลองดูตรงนี้ก็ได้ครับ อะไรอีกนี่ เดี๋ยว <laughs> จะกดตรงนี้ มาเปิดกุญแจครับ ไขความลับจักรวาล ไม่ได้ แป๊บหนึ่งหาจุดผิดก่อน อันนี้หรือเปล่าใช่จริงด้วยบ้าเอ้ยประเทศจีนใส่ผิด โอเคฮะสมบูรณ์ มัน
It is a map of the entire world,
คือแผนที่ทั้งหมดของโลก
but there are lands shown here that do not exist.
และ มีส่วนที่ไม่มีอยู่บนแผนที่
Apparently they do exist.
ชัดเจนว่ามีอยู่จริง
I imagine they've yet to be discovered.
ข้าเดาว่าพวก มันยังไม่ถูกค้นพบ
Or rediscovered.
หรือถูกสำรวจ
How is this possible?
เป็นไปได้ยังไง
Perhaps the vault will hold the answer.
บางที อุโมงค์อาจมีคำตอบ
Do you see where it is, then?
แล้วรู้ไหมมันคือที่ไหน
No,
ไม่
it can't be.
เป็นไปไม่ได้
The vault.
อุโมงค์
It looks like the vault is in Roma,
ดูเหมือน อุโมงค์อยู่ที่โรมา
then the Spaniard.
งั้นการที่คนสเปน นั่นคือเหตุผลที่มันขึ้นเป็นโป๊ป
This is why he became Pope.
Now I understand.
ข้าเข้าใจแล้ว
It's not the vault alone he's gained access to,
ไม่ใช่แค่ อุโมงค์อย่างเดียว ที่มันเข้าถึงได้แต่
but the staff as well.
ไม้เท้าก็ด้วย ไม้เท้าอะไร
What stuff?
The Codex always spoke of two keys, two pieces of Eden needed to open the vault.
โค เด็กพูดถึงกุญแจสองอย่าง Piece of Eden 2ชิ้นที่ใช้เปิดอุโมงค์ หนึ่งคือแอปเปิล
One is the apple.
And the other is the staff.
และอีกหนึ่งคือไม้เท้า
The papal staff is the second piece of Eden.
ไม้เท้าของโป๊ปคือ Piece of Eden ชิ้นที่ 2 หลายปีไม่สิห
For years, no, decades, we sought these answers.
ลายทศวรรษที่เราแสวงหาคำตอบ
And now, at last, we have them.
อย่างน้อยตอนนี้เราก็รู้คำ ตอบแล้ว
But so too could the Spaniard.
รวมถึงคนสเปน ด้วย
And if he does,
และถ้ามัน รู้แล้วมันคงหาทางเข้าอุโมงค์อยู่
if he finds a way into the vault, its contents will make the apple seem a trifling
เรื่องราวที่ แท้จริงจะทำให้แอปเปิลเป็นเรื่องขี้ผงไปเลย
I must go to Roma and find the vault.
ข้าต้อง ไปโรมาและไปหาอุโมงค์นั่น
What of the rest of you?
และพวกเจ้าที่เหลือล่ะ
We'll do what we do best.
เราจะทำหน้าที่ดีที่สุด
Cause some trouble in the city,
เพราะปัญหาที่เกิดขึ้นในเมือง จะทำให้เจ้าไม่มีอิสระในการค้นหา
giving you the freedom to conduct your search. Just let me know when you are ready.
จงบอกข้าเมื่อเจ้าพร้อมหลานข้า อ๋อก็คือกุญแจในการเข้าอุโมงค์เนี่ยมันมี2ชิ้นนะครับสรุปแล้วเรากับบอเจียเนี่ยถือกันคนละชิ้นนะ บอเจียถือไม้เท้านะเรามีแอปเปิลอยู่ เดี๋ยวผมจะพามาดูวิลล่านะครับ นะเก็บเงินก่อน จะไปโรมใส่ใช้เงินเยอะ ต้องบินไปหรือเปล่าไม่รู้นะฮะตั๋วเครื่องบินพอไม่รู้ 70,000เดี๋ยวให้ดูนะครับว่าวิลล่าเนี่ยอัปเกรดเต็มแล้วนะครับ
Buongiorno. Salute, Serezio. Shall we take a look at the list?
เพราะว่าการไปเที่ยวนี้ผมไม่รู้ว่าเราจะได้กลับมาอีกหรือเปล่า นี่นะฮะ ตอนนี้วิลล่าของเรากลับมาเฟื่องฟูแล้วนะครับ
Buon viaggio!
ก็ทิ้งให้ลีโอนาร์โดนะ ดื่มด่ำกับวิลล่าที่สวยงามไปแล้วกันนะฮะ ส่วนเราครับไปได้เวลาบุกกรุงโรมครับมา พร้อมแล้วลุง โรมาเรียกหาแล้วเอซิ
Roma beckons, Ezio.
โอ
Let me know when you are ready to depart.
บอกข้าเมื่อเจ้าพร้อมออกเดินทาง มาแล้วครับไป ได้เวลาบุกกรุงโรมครับ คือการไปโรมเนี่ยมันก็คือการไปกรุงวาติกันนั่นแหละนะครับเพราะว่า กรุงวาติกันเนี่ยมันตั้งอยู่ในพื้นที่ของโรมนะครับ ทีนี้ก็ต้องไปดูนะฮะว่าจะได้บวกกับบอเจียเนี่ยแล้วจบเลยหรือเปล่านะครับ กำลังลุ้นอยู่ตอนนี้ ไหนขอดูหน่อยครับ มาแล้ว โรมหรือว่าโรมาเนี่ยเป็นเมืองหลวงนะฮะแล้วก็เป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดของแคว้นที่ชื่อว่าลาซิโอนะครับแล้วก็เป็นเมืองนะฮะที่มีความใหญ่ที่สุดในประเทศอิตาลีนั่นเอง ตอนนี้เรามาอยู่ในปี 1499 นะครับนั่นหมายความว่าเอซิโอมีอายุ 40 ปีแล้วนะครับ เร็วไหม เร็วนะครับ นี่ฮะชายหนุ่มอายุ 40 ครับ กำลังจะมาชำระบัญชีแค้นให้กับครอบครัว ก็คือแทรกซึมเข้าไปโบสถ์น้อยนะฮะซิสทีนนะแล้วก็ฆ่าบอเจียนะครับ เกือบลืมไปมันเรียกว่าโบสถ์น้อยนะเพราะมันคือชาเพลนะครับ โอเคได้เวลาบุกเข้ากรุงวาติกันครับ ก็เอายังไงเดี๋ยวเรามาลุยกันต่อ part หน้านะฮะขอบคุณที่ตามรับชมครับแล้วพบกันสวัสดีครับ bye ครับ